สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ได้พระ พิมพ์วัดเกศไชโยมานะครับผม แต่ไม่รู้ว่าเป็นพระวัดเกศไชโยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าพิมพ์ทรงคล้ายนะครับผม แต่ว่าเนื้อ ผมเคยได้ยินมาว่าวัดเกศไชโยจะเป็นเนื้อเหมือนแกะปูนนะครับ แต่ว่า องค์นี้มันลักษณะมันมีเหมือนมีมวลสารมันมีเม็ดนะครับผม เนาะมันเหมือนมีเม็ดมวลสารผมคิดว่าน่าจะเป็นเกจิสร้างนะครับผมองค์นี้ นะครับเนี่ยมีเม็ดมี อะไรนะครับพิมพ์ทรงก็สวยงามดูเก่านะครับ เนี่ยครับด้านหลังนะครับก็เหมือนมีเม็ดมวลสารมีเม็ดแร่ ปะปนกันอยู่นะครับผม เนี่ยเป็นเม็ดดำๆนะครับ บางคนก็บอกเป็นวัดเกตนอกพิมพ์ผมก็ไม่รู้ว่าวัดเกตนอกพิมพ์นี้ มีจริงหรือเปล่านะครับผม เนี่ยครับด้านข้างก็จะเป็นลักษณะเรียบๆอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะจะเป็นเรียบๆอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลักษณะก็เป็นเหมือนเป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อละเอียด มีเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับปนอยู่ เนี่ยครับเป็นก้อนๆนะครับ เป็นก้อนๆ ลักษณะผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเกจิธรรมหรือว่าเป็นพระที่เก่านะครับผม เพื่อนๆท่านใด มีความรู้ทางด้านพระสมเด็จก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่รู้เป็นที่ไหนนะครับผมสมเด็จนะครับ สมเด็จก็ หนึ่งในล้านนะครับถ้าเกิด เป็นพระแท้นะครับหนึ่งในล้านหายากมากครับสมเด็จ นะครับผม ส่วนองค์นี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงครับผม ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ เป็นเกจิก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะว่า เมื่อ สมเด็จเริ่มดังก็เกจิหลายท่านก็นำมาสร้างนะครับผมเป็น นำมาสร้างเป็นสมเด็จเลียนแบบกันนะครับถอดพิมพ์มานะครับ เนาะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลอง คอมเมนต์กันมาดูนะครับผม สำหรับผมก็ไม่รู้ที่เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นที่ไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ